ออนซอนใบอันนี้พี่น้องจ๋า เพิ่นว่าใช้แทนใบผักคะน้าว่าซั่นยายจิ๋วก็บ่เคยเอาไปผัดเดะมีแต่หักถิ่มให้ไก่ บางคนเพิ่นว่าเพิ่นกินแทนผักคะน้าว่าซั่น
Da war ich das Gröbste so fertig und andere Firmen bekommen mussten, weißt du?
เอ้ย มามามาเช้ามาก็มาหาผักไปกินคือเก่าล่ะจ้ะ เนี่ยออนซอนออนซอน มื้อนี้ยายจิ๋วสิเข้าไปในเมืองสิไปซื้อน้ำสลัดยายจิ๋วเฮ็ดน้ำสลัดบ่เป็น สิเอามาเฮ็ดมีอัน สลัดห่อน่ะห่อผักผักสดๆข่อยนี่เบิ่งแหน่เป็นตาออนซอนออนซอน จิแม่นข่อยออนซอนผักอันนี้มันกรอบดีดีเบิ่งแหน่นี่ ชื่อเพิ่นว่าอิหยังล่ะหมู่เจ้าว่าข่อยก็บ่รู้ชื่อ ข่อยสิหักเพิ่นออกก่อนจากอันนี้มันอยู่ใกล้ใกล้ต้นอันนี้ใกล้ต้นบักเขือเทศข่อย นี่ล่ะวิธีเก็บผักกินของยายจิ๋วพุ่น พุ่นจักหน่อยนี่บ่อึดกินจ้ะ กำลังแตกกำลังใหญ่ขึ้น
Mali und Maxi Spielzeit
อันนี้ใบล่างเพิ่นยายจิ๋วก็สิเด็ดไปให้ไก่ดอกนี่มันสอยเบิดละ เด็ดออกไปให้ไก่ อันทากกินมันพี่น้องจ้าอันเห็นใบจั่งซี้น่ะบ่แม่นอย่างอื่นเด้อ ทากจ้ะทากกินมัน ก็บ่กินดอกยายจิ๋วสิเอาไปให้ไก่ ถ้าอันใดมันอัน งามๆส่ำหนึ่งก็สิกินอยู่แต่ว่าอันนี้บ่กินจ้ะ
Der Weg hierher halt so, ne?
เสียงอันลูกชายพ่อใหญ่เพิ่นย่างมาเล่นนำ เช้ามายายจิ๋วมาเก็บผักเพิ่นก็สิย่างมาทักทายจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ ใบจั่งซี้นี่บ่กินจ้ะยายจิ๋วสิเก็บไปให้ไก่ก่อน ใบมันสอยแล้ว กำลังสิได้กินกำลังอันนี้ ถ้าเสียนดินบ่กินมันพี่น้องจ๋าถ้าเสียนดินบ่กินนี่โอ้ยบ่อึดกินจ้ะบ่อึดกิน นี่ ใบสอยๆจั่งซี้ข่อยก็สิเด็ดเพิ่นออก นี่ใบสอยๆแบบนี้นี่เด็ดออก เด็ดออกก็กินได้อยู่จ้ะบ่แม่นว่าอันกินบ่ได้กินได้อยู่นี่ ถ้ามันบ่อันนี้แห้งข้อยก็สิเก็บไปกิน แต่ถ้ามันสอยแห้งๆข่อยก็บ่กินจ้ะข่อยเอาไปให้ไก่ นี่สอยแห้งๆจั่งซี้นี่ไปให้ไก่จ้ะนี่ ไก่ข่อยมักมัก <laughs> แบ่งกันกินคนกินแหน่ไก่กินแหน่ ปลูกแล้วก็แบ่งกันกินนี่ ไปให้ไก่จ้ะโอ้ยงามข่อยมักกินมันกรอบดี เอาผักอันนี้ก็สิพอแล้วล่ะเดี๋ยวสิไปเอาอันอย่างอื่นอีกอยู่ แล้วก็สิเอาต้นหอมก่อนจ้ะต้นหอมไปกินเป็นอันสลัดให้คุณสามีเพิ่นก่อน เฮ้ย มันแหย่กันโพดยายจิ๋วปลูกถี่โพดบางทีละพุ่นจักหยังตัวหยัง ปลูกหม่นไปบ่ได้ว่าแต่บ่ได้พื้นที่ว่าง ยายจิ๋วเสียบลงไปว่าซั่น มันถี่กันโพดมันกำลังสิขึ้นเครือแล้วพี่น้องข้อยสิดึงเพิ่นออกก่อน สิงำกันกับบักเขือเทศข่อย ผักชีก็อยากได้เอาแนวเบิ่งแหน่กำลังสิออกหน่วย เดี๋ยวข่อยสิเอาเชือกมาอันโยงเพิ่นขึ้น ได้ต้นหอม ได้สลัด
Wurde eingeladen.
ไปอันนี้ข้อยสิไปให้ไก่ตัวนี้ เบิ่งเฮ้าใหญ่ข้อยมีหยัง เฮ้าใหญ่ข้อยบ่ค่อยมีหยังจ้ะ ข้อยปลูกผักอันนี้ ผักอันแรดิชมันบ่ทันขึ้น ช่วงนี้มันสิแม่นเบิดฤดูกาลแรดิชเพิ่นหรือจั่งใด มื้อนี้ว่างๆ ข้อยสิมาย้ายอันนี้ออกจากกันนี่ บักเขือเทศข้อยกำลังเป็นดอกนี่ต้นนี้ ข้อยสิมาเอาต้นน้อยเพิ่นย้ายออกไปปลูก เบิ่งติล่ะหมู่เจ้าเบิ่งผักข้อยบ่อึดกินเด้ ผักสลัดข้อย พี้ เอ้ย มื้อใดก็ได้มาจอบมาซอมเบิ่งพุ้น บักแตงข้อยหมู่เจ้าเห็นบ่ บักแตงข้อยต้นน้อยๆ หนึ่ง ปีนี้บักแตงข้อยขึ้นมาดอแท้บักแน่ บ้านข้อยเอิ้นดอเนาะ พุ้นน่ะ เป็นหน่วยมาจากโคนมันพุ้น โพดโพอยู่เด้ล่ะฮะ โอ้ย ปีนี้พุ้น พุ้น บักแตงข้อยขึ้นนำข้อมันพุ้น ข้อยว่ามันออกเบิดซุข้อเอาโลดพุ้น พุ้น ถ้าแม่นมันจับนี่บ่พี่น้องเอ้ย บ่อึดกินจ้ะ บ่อึด เบิ่งติล่ะ ผักข้อยก็สูงแล้วนี่ ว่าสิไปอัน ตัดไปให้เพื่อนบ้าน เพิ่นก็คาแต่ไปเฮ็ดงาน เพิ่นเฮ็ดงานกลางคืนจ้ะ กลางเว็นเพิ่นก็นอน ข้อยก็เลยบ่ได้ไปรบกวนเพิ่น ข้อยบ่กล้าไปรบกวนเพิ่น ผักข้อยก็เลยใหญ่บัดนี้ โอ้ย อันน้องคนไทยเพิ่นก็กลับไทยจ้ะ ว่าสิเอิ้นเพิ่นมาเอาผักไปกิน เพิ่นกลับไทย ช่วงนี้เพิ่นไปเยี่ยมครอบครัวเพิ่นอยู่ไทยจ้ะ เพิ่นมาพุ้นล่ะจั่งสิเอิ้นเพิ่นมาเอา หลายก็กินบ่เบิด บ่เก็บมันก็ใหญ่เนาะ มื้อใดบ่เก็บมันก็ใหญ่ใหญ่ สิเอาผักหยังแหน่ ผักอันนี้ก็แซ่บจ้ะนี่ ผักอันนี้ เอาล่ะ เอาไว้ก่อน มื้อนี้ข้อยสิไปซื้อน้ำสลัดซะก่อน เดี๋ยวข้อยสิมาเฮ็ดสลัด สลัดผักแบบว่าเป็นห่อ เป็นโล เป็นอันนะจ้ะ บ่ได้ใส่แป้งเวียดนาม ใส่ใบสลัดแทนเอา แต่ว่าข้อยเฮ็ดน้ำสลัดบ่เป็น เรื่องของเรื่องข้อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดช่วงนี้ อุ้ย งามพี่น้องจ๋า ข้อยออนซอนเบิ่งแหน่พุ้น กรอบดีนี่ ผักสลัดตัวนี้กรอบดีจ้ะ